ปัญหาที่มักพบหลังผ่าตัด
การเตรียมตัววันผ่าตัด
ทางเดินหายใจอุดกั้นเนื่องจากมีสิ่งคัดหลั่งออกในจมูกและปาก มีเลือดออกจากแผล แผลแยก ไม่สุขสบายจากการปวดแผล มีโอกาสเกิดภาวะเสียสมดุลน้ำ เกลือแร่และอาหารเนื่องจากแบบแผนการทานอาหารเปลี่ยนไป มีโอกาสติดเชื้อของแผลผ่าตัด การดูแลหลังผ่าตัด การจัดท่านอน จัดท่าให้นอนตะแคงหรืออุ้มให้ศีรษะสูง ตะแคงหน้าไปข้างใดข้างหนึ่ง เพื่อให้เสมหะและเลือดไหลได้สะดวก ป้องกันการสำลัก การป้อนอาหาร หลังผ่าตัดจะมีแผลที่ริมฝีปากหรือในปาก จึงจำเป็นต้องงดกิจกรรมที่มีการดูด อม เป่า เพื่อไม่ให้แผลผ่าตัดถูกกระทบกระเทือน ซึ่งจะทำให้มีเลือดออกหรือแผลแยกได้ จึงจำเป็นต้องใช้กระบอกฉีดยาป้อนนมและน้ำแทน ขวดนมสำหรับผู้ป่วยปากแหว่งเพดานโหว่ วิธีการป้อน อุ้มผู้ป่วยในท่าศีรษะสูง ใช้บริเวณสายยางนิ่ม สอดเข้าไปด้านข้างของแก้ม ให้ห่างจากแผล ใช้แรงบีบดันเบาๆ ให้นมค่อยๆหยดลงในปากผู้ป่วย ถ้าดันมาก นมอาจจะไหลออกมากเกินไป ผู้ป่วยอาจกลืนไม่ทันอาจสำลักได้ การยึดตรึงแขนผู้ป่วย ใช้ผ้าพันแขนที่ตัดเย็บเป็นช่อง ยึดตรึงบริเวณข้อศอกให้เหยียดตรงเสมอ สามารถปล่อยหรือคลายได้บ้าง แต่ต้องอยู่ดูแลใกล้ชิดขณะคลายอุปกรณ์ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยใช้มือล้วงแคะแกะเกาแผล ซึ่งอาจทำให้เลือดออกหรือแผลแยกได้ และแจ้งให้ญาติทราบถึงการเตรียมเงินค่ามัดจำไม้ดามแขนด้วย